สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่ 12 เมษายนปี 65 เดินทางเข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากเมื่อวานหยุดไปมื้อนึง ติดธุระพี่น้องเมื่อวาน ส่วนยายเกดเดินทางเข้าป่าอยู่เมื่อวานมากับหลานสาวเพิ่นก็จนหล่นตาพี่น้อง หลากเห็ดสารพัดเห็ดทั้งนงกทั้งเห็ดผึ่งทั่วไป เอามานี่รุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้อง พี่น้องเดินทางเข้าป่าพอกันกับบรรยากาศยามเช้าๆอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง
หมานบ่
หลังจากเมื่อวานห่างหายไปมื้อหนึง
ฮะ
ตอนนี้เห็ดก็เกิดเต็มที่อยู่พี่น้องเมื่อวานยายเกดมาคนเดียวก็จนหล่นตา คนส่องป่าติดธุระพี่น้องเมื่อวานนี่ ก็เลยบ่ได้เดินทางเข้าป่า มื้อนี้พอกันเสาร์วันที่ 12 เมษายนพี่น้อง ปี 65 เดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้องกับยายเกดคือเก่า
สวัสดีค่ะ
ใส่เสื้อมานเด้อมื้อนี้
เสือหมานหมานแล้ว
เบิ่งแน่พี่น้องพุ่นเป็นละโงกขาวพี่น้อง
กำลัง
อุ้ยพุ่นเป็น
เนาะ
กำลังออกจากไข่
แมน พี่เห็นบ่
เอายังเสาๆอยู่เด้อพี่น้องเลย
<laughs>
ใส่แสงแฟลชซอย
โอ้ยกำลังเนาะ หลุนเด้อพี่น้องเอ้ยหลุนกับยายเกดเด้อมื้อนี้ เมื่อวานมันขนาดทางไทยคลิปบ่เป็น
ฮะ
<laughs>
<laughs> ยายเกดมากับหลานเพิ่นเมื่อวานพี่น้อง
เอ็มตา ตาว่ามันตาหน่อยอยู่นะตาใหญ่ เบิด
หารุ่นน้ำกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้ เอาพอเรื่อยๆอยู่พี่น้องเป็นละโงกขาว
โอ้ยหน้าเดือนหกเนาะ ใหญ่เด้ มิ
หน้าเดือนหกอยู่โฮมนี่ใหญ่
แต่จุ้มใหญ่ๆเด้พี่น้องหน้าแรงก็เป็นแนวนี้ พี่อีก
นี่มันเดือนเมษาเนาะ นี่จุ่มนึงพี่น้อง
ว่าแม่นเบิดบ่ ว่าพี่เด้
นั่นโอ้แม่นบ่อยู่ตัว
แม่ เออ โอ้ย
จุ่มพอดีค่ำละนี่
<laughs> จุ่มละครับ
ใหญ่หลายมันได้พาตัว แม่นบ่ทั้งเทิง
บ่ เอา
เนาะส่งไปตามหมานอยู่พี่น้อง พอละโงกสองยอมแหละ เอาเป็นผึ่งขาไล่พี่น้องบาดนี้
ผงขาไล่เด้อพี่น้อง ผุนเต็มอยู่ผุนทางผุน
ออกคักแฮงเนาะ โอ้ยเป็นโมเป็นโมอยู่พี่น้องมึงแน่
อันนี้ก่อนโอ้ ยพี่น้องเลย
ผึ่งขาไล่ก็ออกคักแฮงพี่น้องบาดนี้
ยังได้ไปออกคักเถอะ
อ๋อเป็นจำพวกผึ่งร่วมนี่คักอยู่พี่น้อง
นะบ่ทันแจงบ่ตา
อุ้ยเนาะจุ่มงามแห่งยายเกด
จูมเป็นจูมเลย <laughs> พี่จูมหนึ่ง
พูด เอ้าพี่จุ่มนึง
ดูมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
คงเป็นตะมานอยู่
แม่นเบิดแล้วเว้ย โอ้
จุ่มงามๆพี่น้องเพิงคาไล่
ยเป็นจูมพี่น้องเลย หลังบ่แตกคือทางโน่นเนาะทางโน่นดำดำหลังก็แตก
มันเริ่มแห้งเด้
เออ
นั่นแม่นบ่
ใช่
นั่นใส่ใบตอง บ่แม่นบ่
บ่ แม่น
เอาเป็นเหงาเลยพี่น้องบานี่
<laughs> โปวดเนาะโอ
เอ้ยเพิ่งคาไล่ยังเป็น
้ยพี่น้องเอ้ยอุ
ออกคักแท้พี่น้อง้มึงเนี่ย
ย
เงาบักใหญ่เลย
มึงเนี่ยเก็บข้าวเดียวเด้อพี่น้อง
เอาเบิ่งตายายเกดพี่น้องบานี่คุณ เก็บแป๊บเดียว เป็นผึ่งขาไล่กับละโงกแล้วพี่น้องเอาพี่น้องเป็นโมเป็นโมเป็นเหงาเป็นเห้งาอยู่
โอ ย มึงเนี่ยพี่น้องเลย
คือเกิดคักแท้
มึงว่า
เป็นผึ่งขาไล่พี่น้องตัวนี้
มันได้เกิดเนาะ
อุ้ย
แต่ว่าดอกงาม
ดอกงามแห้ง
ดอกบ่ดำดอกบ่แตก
มันหล่อดงเนาะ
นี่เอ็ด
เอาออกดอกนึง
งามมีดีพี่น้องเอ้ย
แม่ขาพี่น้องคุณ
ขาเป็นขาอีกแล้ว
เอาตัวนี้แดงขาขนพี่น้อง
ดอกสารพัดเห็ดเด้อพี่น้องเลย
สารพัดเห็ดเลยเนาะเอาแดงขาขนพี่น้องมานี่
โอ้ยออกใหม่
อุ้ยหมานสารพัดเห็ดเนาะยายเกดมานี่
แมนปุ่น
ออกหลากเห็ดเลยเด้อพี่น้องตอนนี้จุ่มเดียวยายเกด
เอามันกำลังเยื่อนเนาะ
กำลังเนาะ ที่หลายอยู่ดอกพี่น้องมาท่านขึ้น คาดว่ามื้อนี้มื้ออื่นนี่คัก
เต็มที่ที่เราพื้น
อีกสองจุ่มพี่น้องละโงกเหลือง
<laughs> โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวกับหมานเดี๋ยวกับบอกหมูใหญ่
เรียกกับหมานเนาะ ใจเย็นใจเย็นโอ้ฝงดงเลย <laughs>
จิ้มคักเนาะ
โอ้ย
เอาหลุนน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ส่งไปตามหมานถูกเฮ็ดอยู่ แสงมาท่านปานไหนพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งแน่แดงชี้ยังเกิดอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นเกิดมาอีกแล้ว
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย
เฮ็ดเผิงแดงซี่พี่น้อง
เขาหาเห็ดละโงกเขานำเห็ดเผิง
ตามละงก ในนิดนึงเนาะ
<laughs> แมน พี่
มาพอแดงซี่พี่น้องมานี่คือซีเมนตามแดงซี่ต่อ
เอ้ยต่อแล้วเนาะคุณ
เอามีหลากเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องนั่นบ่เอาบ่ดอกใหญ่
โอ้ยบ่เห็น
เอาว่ามันเห็น
บ่
เอาหลายหน่อยจะเกตเนาะ
ตั้งหลังคุณ แมน มัน
มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเฮ็ดได้สิมันกว่าโมมื้อนี้มันละโงกบาดนี้ผัดมันเจอเลยแดงซี่เนาะ
แมน โอ้ยคักขนาดที่เราพี่น้องบัดนี้ ว่ากันพอทำนี่แต่หัวเหิมบัดนี้เนาะ <laughs> คิดว่าคักแท้
เอาคืออยู่พี่น้องมื้อนี้พูดพี่น้องน้ำยายเกตกลมใสมีหยังมีแต่เห็ดเป็นเห็ดแดงซี่เด้อพี่น้องมีแต่ดอกงามๆพุ่น
งามแล้วเนาะ
มันเฒ่ามันไหวไปมันขึ้นใหม่เนาะ
แมน มันตลบหลังยายเกดขึ้นน้ำคน
<laughs> มันตลบหลังพี่น้อง สภาพอากาศเปลี่ยนเกิดโลดยังว่าเห็ด
แม่น ทั้งโน่นก็เกิดขนาดได้พี่น้องแถวตลาดเห็ดเนาะ
อยู่โน่นก็เกิดตอนนี้แถวตลาดเห็ดเกิดอยู่เด้อพี่น้อง อ๋อนี่ยายเกดดอกหนึงอยู่ปก
ยายเกดก็เก็บปุ่นละหมู่บ้าน
เมื่อวานใดแถวตลาดเห็ดยายเกดมากับหลานเพิ่น
แม่น เอ้ย
เอาตายายเกดสิเต็มหย่อนแดงซี่นี่ล่ะพี่น้อง
บ่แน่เด้เห็ดละโงก
อ๋อลาเฮ็ดเนาะ
ฝากไปตามเห็ดละโงกหมู่ใหญ่บ้า
<laughs> หัวแน่ได้เอาล้อรุ่นไปแดงๆผุนยายเกด
แม่นเบิดยังวะ
มีแต่เผงแดงซี่ละพุ่น
พี่อันนี้ก็นี่
ใกล้ๆนี่บ่
แม่นเบิดนี่
โอ้นี่กำลังขึ้นใหม่ตัวนี้เอา
เอ้ยดอกพอดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อีก
ยังมีแดงซี่อีกแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs>
ว่ายไปแล้วรอบนึงขึ้นใหม่เฉยบาดนี้ ขึ้นใหม่เลยพี่น้องอันดอกกำลังตอเเลยนะ
ดีว่าว
นั่นบานบานแต่ยังโอเคอยู่
บ้านมันแข็งอยู่
เอาลุย โอ้สะออนสีสันพี่น้อง
เขาเจ้าเมื่อแล้วเด้เขาเจ้าว่ามันบ่ออกเขาเจ้านำเห็ดละโงก
เขาเจ้าตามหาเห็ดละโงก
แมน ยายเกด
พ่อพี่น้องเพิ่นขามไปแล้วพี่น้อง
ยายเกดบ่เสือ
เพิ่นก็ได้แต่ดอกเถาๆมันบ่ฮู้ห่มบ่จักเนาะ
แมนแมนเขาเจ้านำเห็ดละโงก
เขาตามหาละโงก ส่วนยายเกดกับคนส่องป่าตามถูกเห็ดพี่น้อง พอเฮ็ดหยังเอาเฮ็ดนั่นพออีกบ่เด้อพี่น้องเกิดใหม่ๆพุ่น
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อุ้ยดอกงามแฮง พี่น้องเต็มอยู่พี่
แต่จะอ่อนเนาะ
บานแต่ยังหนุ่มอยู่พี่น้อง
นมเนาะคันเมื่อวานพอดี
บ่แม่นบานเฒ่ากำลังงางะ นี่ดอกนึง เอ้าหมานแดงซี่พี่น้องบานนี้
อ๋อ
รุ่นตายายเกด
อุ้ย
อุ้ยแต่ละดอก
<laughs>
เอาเครื่องตายายเกดแล้วเด้อพี่น้องข้างล่างก็สิเป็นละโงกซ้ำเห็นในคลิปละพี่น้องเป็นละโงกขาวแล้วก็เป็นเห็ด ผึ่งขาลายเนาะยายเกด
แม่น
อ่ะลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้
เป็นกล้องแห้งเฮ็ด
สิเต็มตายายเกดย้อนเห็ดหยังเป็นแดงขาลายพี่น้อง
แม่น เอ
<coughs> มั้นเป็นแดงซี่แดงหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้สิเป็นแดงขาลาย
ย บ่ โอ้ยสองดอกเหมือนกัน
เป็นเห็ดที่มีรสชาติดีคือกันล่ะพี่น้องกับแดงซี่
ดอกไงก้นแดงสิ
แต่ว่าดอกใหญ่กว่า
ขาเพิ่นจะละ
ขากะลาย เบิ่งลักษณะของจูมที่ขึ้นใหม่ๆพี่น้องเบิ่งแน่ อย่างงามเลยพุ่น
ยืนสวยขนาดเนาะ
อุ้ยถ้าได้แต่จมสิเนาะ
พูดนะพูดอีกสองดอก
หวานจ่วยๆแล้วแกง อีกสองดอกแดงขาลาย มันหลากเฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็สิเริ่มเกิดหลายถูกเห็ดแล้วพี่น้องสภาพอากาศอบอ้าวคักตอนนี้ เอายายเกดมาเจออ้อๆพี่น้องมานี่
เห็ดเผิงขาลายพี่น้องเอ้ย
แดงขาลายพี่น้องมึงเนี่ย แมนเบิดเลยพุ่น
แม่นล่ะเนาะ
เป็นแดงๆอยู่พี่น้อง ว่าท่านใหญ่ปานใดลุย
ดุยมาพอรุ่นนี้
นี่ละจังพอดีแซ่บนี่
นี่ล่ะเขาจะว่ารุ่นอ้ออ้อ
อ้ออ้อของแท้ขึ้นเลยพี่น้องเลย
แม่น อุ้ยเห็นพอแนวเพิ่นเนาะพี่
เฮ้ย เกิดสารพัดเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องมานี่
แม่น ออกคักออกแน่ยังว่าพี่น้องอู้
เบิ่งแน่พี่น้องพุ่น คักแห้ง
อีหน่อยมันเอาไว้กัน
เป็นจูมงามๆของแดงขาลาย
อุ้ย ขา
แกงแซ่บแกงหวานพี่ เอาพี่
ไป โอ้
บ่เห็นติ
เห็นอยู่ทีแรก <laughs> สนใจทางพุ้น
มันสนใจหมู่ใหญ่มัน
อุ้ย พี่น้องมึงเด้อขา
พี่น้องเบิ่งสะออนแฮงพุ้น
ออกคักออกแน่ เห็นแต่เขาเก็บ เจ้าของเก็บได้แม่เนาะ
เป็นแดงขาลายเด้อพี่น้องบาดนี้
สะออ
มีแต่ดอกอ้อๆเลยนะ
ไปลุ้นสีแดงนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย
นี่ดอกน้อยมันอย่าเอาเด้อนี่
บ่ บ่
ปล่อยไว้
ออกให้ทั่วดอนนี่แม่เนาะ
อ๋อ รุ่นพี่น้องเป็นตาหมานอยู่ พุ้นอีกเนาะ แพ็คคู่งาม
ๆ อุ้ย มาหอดแนมเบิ่งเป็นแท่งๆอยู่มันก็ม่วนตั๊วเนาะ
รอบนี้สิมีทั้งแดงซี่แดงขาลายเนาะ
แม่น รอบหันมีแต่แดงซี่
ทั้งละโงกล่ะพี่น้อง แดงซี่พี่น้อง
ดอกงามๆ
แดงซี่ขึ้นใหม่ดอกงามๆ
จูมเป็น
มันสิเกิดไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น มันยังมีกี่หน่อยเด้ คันได้บามือก็มามันใช่
พี่น้อง มาทั้งแดงซี่ทั้งเผิ้งขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
พี่
แดงขาลาย
มันก็จูม
ดอกงามๆ เอากล้องเข้าไปนำบ่ได้
เด้อ
สีสัน ละโงกขาวพี่น้อง เกิดเป็นแปลนเลยบาดนี้
มันมาจูมงามๆเลย
เอาหมานถูกเก็บเลยบาดนี้ โอ้ย เกิดเต็มเลยบานเบิด มีสองจูมพี่น้อง
โอ้ย
เกิดคักแฮงพี่น้อง ตั้งเงิดแฮง เกิดเบิดทุกเห็ดเลยตอนนี้
ไฟไหม้ที่จูมนึง
หม่องไฟไหม้ก็ยังเกิดอยู่ จุ่มนึง
โกรธเนาะ
โอ้ ป่าเป็นแปลนพี่น้อง บ่น่าเชื่อพุ้น เกิดเป็นเงาเลยพี่น้องบ้านนี้
เงาเป็นเงา ว่าสิ
หมานถูกเห็ดเลยพี่น้องบ้านนี้
ว่าสิประมาณเห็ดละโงกเนาะ
ตามแดงข้าม ตามแดงชี่พี่น้อง แดงปลาซี่ แดงขาลาย มาเจอเห็ดละโงกบ้านนี้
เนี่ยมาแต่ทาง เห็นจูมแหลก อุ้ยค่ะ
เอา หมาน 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 เอาพี่น้อง แดงขาลายดอกงาม
ๆ อันนั้นคืออยู่บ่มีหมู่
เก็บไปเรื่อยๆ หมานถูกเห็ดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแดงซี่แดงขาลาย ทั้งละโงก เกือบเต็มตายายเกดแหละพี่น้องตอนนี้ บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำเด้อพี่น้อง คนหลายแฮง ต้องรีบทำเวลาพี่น้อง เอาแดงขาลายพี่น้อง
จังได๋คือบ่ออกเป็นหมู่คือวังหันเนาะ
พอมองละดอก
มองละดอกก็สิเต็มตาแล้วเด้อ
ใกล้เต็มตาแล้วเด้อพี่น้อง แดงขาลาย
น่าจะเป็นหมู่ เป็นหมู่ ยายเกดสิฟ้อนเบิ่ง
สีสันเนาะ
เออ
อ่ะ ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้อง กะหมานอยู่มื้อนี้ หมานหลากเห็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ อีกสองดอกพี่น้อง
สาม
สามบ่
เออ พุ่น
อยู่นำกัน โอ้ นั่นดอกน้อย
สี่
เป็นเงาเลยเนาะ
นะ
เป็นแดงขาลายเด้อพี่น้อง แกงแซ่บตัวนี้ แกงหวานหวาน เห็ดคนส่องป่าหวานถูกเห็ดแดงหยัง
แดงซี่ตัวนี้
แดงซี่บ่
แม่น
อ๋อแดงซี่ขาหน่อยแดงซี่สองดอก
เนาะ ออกไปเรื่อยๆได้เพิ่น
ออกถูกเห็ดเนาะ
แม่น
ออกไปเรื่อยๆอีหลีพี่จีหน่อยมัน นี่พี่น้องจีน้อยๆมัน
บ่เอาดอก
เอาโปกไว้ก่อน อีกดอกหนึงแดงซี่บาน
แข็งดีอยู่
บานแข็งดีดอกแตกเลยเนาะ
ดอกแตกขอบแตกตัวนี้
เอามันเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้มันในเห็ดผึ้งแดงขาลาย
แดงขาลายบ่
นั่นน่ะ
อุ้ยอีหลีมันกำลังขึ้นใหม่
มันกำลังขึ้นใหม่
กำลังขึ้นใหม่พี่น้องเบิ่งแน่น่ะ
เอาเลยยายเกดพอแล้ว
อ่อนสีสันแดงขาลายนี่แดงซี่พี่น้องจูมงาม
มันบ่ฮู้คือบ่มีวะเนาะ
เอ้าเป็นแดงๆอยู่พี่น้องบ้าน เป็นแดงซี่
ออกน้ำเหงาใหม่เว้ยพี่ดอก
ใส่ดอกหนึง
พี่
เอ้ามันหลบมุม เก็บเลย
ปุ้ยจูมพี่น้อง
กา
ว่ามันเผิงขาลาย
ทางขาลายบ่
แม่น
ขาลายขาลาย
ขาลาย
แม่นบ่แม่นแดงซี่มันเกิดนำกัน
โอ้
เอานี่ดอกหนึงตัวนี้สิแม่นแดงซี่ล่ะคือแม่นบ่
แม่น
แดงซี่
แม่น
เอาพี่ดอกหนึงงามพี่น้องแดงซี่
บ่หันเฮ็ดขาลายเนาะ
ตั้งกระตาไม้ไว้พุ่น
โอ้ยอย่าหลงเนาะ
อย่าหลง เอากระตาตั้งไม้ไว้ เอิ้นยายเกดมาเก็บพี่น้องแดงซี่
ตัวนี้แดงซี่ของแท้แล้วนี่ขาหน่อย
แม่นเบิดล่ะพี่น้อง
โอ้แม่นเบิดเนาะนี่เอาไปงามอยู่ตัวล่ะ
ดอกงามอยู่กำลังบานล่ะนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้งแดงขาลายน่าสิเป็นหมู่แนวนี้เนาะ
แต่แดงขาลาย หมู่แนวนี้ได้เร็วอยู่
โอ้ก็ได้เร็วเลยเนาะ
เป็นเห็ดดอกใหญ่
พี่
ส่วนแดงซี่มันเป็นเห็ดดอกน้อยพี่น้อง
เก็บเบิดมื้อ
เก็บเบิดมื้อก็บ่เต็มตาง่ายแต่แกงแซ่บพี่น้องเอาสีเกดดอกนึงมันบังอยู่
โอ้สอง
สอง
สองสามออกในเหงาไผ่พี่น้อง
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเพิ่นเบิ่งในกล่องเพิ่นเห็นเร็วซะได้ มื้อนั้นเก็บเห็ดบ่เบิดละโงกก็เก็บบ่เบิดว่า
ว่ามันเบิดคักเบิดแหน่เด้เนี่ยพูดอีก
มันบังใบตองพี่น้องเอ้ยบ่เห็น
งามงาม
ว่าหาเบิ่งข้างล่างสิเป็นแดงซี่ล่ะแถวนี้ลุ้นนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มันหลากเห็ดอยู่ทั้งแดงซี่แดงขาลายทั้งละโงกแล้วพี่น้องเอาพักยกกินข้าวกันพี่น้องค่อยสิเดินทางต่อลุ้นนำกันยาวๆเด้อพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดมื้อนี้ก็ส่งได้ส่งหมานอยู่พี่น้องหลากเห็ดเลยมื้อนี้ทั้งละโงกแดงซี่แล้วก็แดงขาลายล่ะพี่น้องเห็ดบดก็ได้เด้อพี่น้องดอกงามๆแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเป็นบดขอนนี่ล่ะพี่น้องเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอน คัดดอกสวยบ่บัดนี้ เอากินข้าวค่อยเดินทางต่อพี่น้องถือว่ามันแต่เสาอยู่เนาะ
เออมันแต่เช้าแล้วเนาะ
แต่ว่าเห็ดดอกงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ ที่เต็มตายายเกตแหละ
นะย่างอีกตาใหญ่อยู่
ส่วนกระบุงที่คนส่องปลาสะพายหลักๆก็สิเป็นเห็ดบานล่ะพี่น้อง เห็ดบานแล้วก็เป็นเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนเห็ดผึ่งขมขาลาย บ่ได้ถ่ายทำคลิปพี่น้องตานี่ เอาคอยลุ้นนำกันต่อพี่น้องอีกจุ่มหนึง
เฮ้ยเหลือเขาเก็บ
เขาเอาไปจนแปนเนาะ
แม่น
พี่น้อง ตกไปแต่จะเกิดหายอีหลีพี่น้องละโงกละโงกขาวบ่ยายเกต
แม่น
กลางทางเลยพี่น้องนี่เป็นทางเฒ่าคนยาง
เมื่อกี้เรา
ตรงนี้เกิดกลางทางเลย
อันนี้เขายางลงมานี่ก็ตี
โดนเขาเหยียบแล้วนี่
ตอนนี้โดนเขาเหยียบ
เกิดคักพี่น้องเป็นละโงกขาว
ใช่อยู่ยายเกตอันกลมยางกลม <laughs> ปุ้ยพี่น้องเลย
ไข่ใหญ่แฮงเนาะ
แม่นมันเขาเอาเป็นมุนๆเลยสิ
ยายเกตเศร้าเอาบ่
ใช่
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิเห็นแนวนี่ล่ะคันบ่เบิ่งในกล่องบ่เห็น
โอ้ก็บ่เห็นเนาะ
ดีได้แนมในกล่องว่างั้น
บ่
เอ้าสีไข่พี่น้องเป็นละโงกขาว เกิดข้างทางกลางทางเลยพี่น้อง คุณมองเขาเอาบ่ พี่น้องผึ้งหวาน
ยังไงข่อยบ่แม่นปลาย่างก็ออกเนาะ
ออกตามปลาซี่ว่าปีนี้เห็ดตัวนี้อยากเกิดอยู่
เออเกิดหลายอีหลีเลย
พี่น้องดอกยางใหญ่เลยพี่ อุ้ยดอกบัวพี่แห้งดอก
ขาเป็นขา โอ้โหกำลังจะเป็นน้ำเขา มึงเนี่ย
อุ้ยสะออนดอกพี่น้อง
นี่มันเห็ดละโงก
ตัวนี้ละโงกเกิดข้างกัน เอ้ามีหลากเห็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ เป็นละโงกพี่น้อง
ละโงกเหลือง
ละโงกเหลือง
กำลังเริ่มเนาะ
ที่กำลังเริ่มมาคือ อันหนึ่ง
อู้
คือออกไกลกันสิปูนดอกหนึ่งไกลๆมาเปิดออกผลไล่จูงอยู่พี่น้อง
ต้องเคลียร์เพราะเขาเคลียร์เด้อเนาะ
ขาลายพี่น้องดอกงามแห้ง
นี่ก็บ่ออกเป็นหมู่เนาะเอาแล้วจูมนี่พอ
กี่หน่อยมัน อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
พูนกี่หน่อยหนึ่งบ่เอาดอกเนาะ
เอาไว้ตัวนั้นฝุ่นดอกอยู่เทิงฝุ่นดอกใหญ่พี่น้องจุ่มหนึ่งยางงาม ฟังสั่นพี่น้องหมายจะเก็บกันมาเก็บ อุ้ยฝุ่น ดอกงามเถอะเด้อพี่น้องผึ่งขาลาย เอาเดินทางมากะสมควรแล้วพี่น้องบ้านนี้ อากาศก็เริ่มร้อนแห้งแล้ว คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้ เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้อง ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดระโงก แล้วก็แดะผึ้งแดงขาลายล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งรวมทั่วไป แดงชี สองสามอย่างพี่น้องเต็มตายายเกดหมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ส่วนอีกตาหนึ่งเป็นเห็ดนอกคลิปเด้อพี่น้อง ที่เป็นเห็ดทั่วไป ผึ้งขมขาลายผึ้งหวายล่ะพี่น้องแล้วก็เห็ดขาวดอกขาวดินเห็ดรวมทั่วไป เอากะหมานสุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ถึงรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ไหวฮ้อนหลายพี่น้องอากาศอบเอาคักตอนนี้ ประมาณ5 โมงเศษๆเดินทางต่อก็คือสิบ่ไหวพี่น้องน้ำก็เบิดละ มันเดือนหาได้นี่ยายเกด บ่เป็นหน้าฝน ฝนตกเดือนหาเอ้ายายเกดลาพี่ลาน้อง
สวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องบ่ไหวฮ้อนแฮง
อากาศเดือนหาเดือนเมษาพี่น้อง 12 เมษาปี65ฮ้อนสุดๆตอนนี้
บ่มันก็โพด
นี่ละอากาศเป็นสีละจังว่าเห็ดมันเกิดคักเกิดทุกเห็ดเลยพี่น้องตอนนี้
เกิดทุกเห็ด
ไผก็ได้กันทุกคนเต็มตากันทุกคน ส่วนคนส่องป่ากับยายเกดกายอดเห็ดที่ใดที่หมานกับประมาณนี้ละพี่น้องถือว่าสุดยอดคือเก่า เอาจังรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ